การจราจรหน้าวัดครับนำทีมโดยครับท่านรองผอครับ หนึ่งสี่หนึ่งครับมจรหนึ่งสี่หนึ่งครับ ยอมรับว่ารถเยอะมากครับจัดจราจรกันไม่หวัดไม่ไหวครับ นะครับ ต้องอำนวยความสะดวกมาถึงนี้นะครับ รถเดินทางเข้ามาเยอะมากครับดูครับ ครับ กับผม ซี อาร์ มจรบุรีรัมย์ศูนย์ห้ารายงาน ภาพข่าว ภาพข่าว นะครับ ก็พอยังมีพื้นที่ว่างอยู่ครับแต่รถมาเยอะมากครับ ครับ
อยู่ก็ด
เยอะไม่เยอะครับดูจากการจอดรถก็รู้แล้วครับดูครับ
ี ไปก็ดี
เยอะแค่ไหนครับ
มีประโยชน์
ครับภาพบรรยากาศ ทีมงานเราก็มา
ได้สร้างชื่อ
ไปช่วยฝั่งนู้นไปช่วยฝั่งนู้น
ได้สร้างเสียง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปไป
เรื่องลือชา ได้ฉายาไม่ไร้ทุกข์
นะครับ จุดแรกครับอสมครับ
แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็น
จุดแรกอสม
แผ่นดินเพชร
ยิงไหม
มีความเด็ดคือร่มเย็น
โอเค เยอะ
ของโลก
เยอะจัดเลย ครับ
พระอะไรนิ่งอย่างนี้ไม่พูดอะไรเลยกราบสามครั้งพาบริวารไปที่อื่น
เสร็จจากภารกิจแจกโรงทาน ลูกชิ้นแล้วก็
วันหลังไปฟังธรรมะของพระสารีบุตร
เก็บของครับ เก็บของครับ
ไปฟังธรรมะของพระสารีบุตรกราบสามครั้งแล้วก็นินทาพระเรวตะให้ฟังก่อน
เก็บของขึ้นรถครับ
พระองค์นั้นเนี่ยโยมไป
ครับ
อยากจะไปฟังธรรม แต่ว่าท่านไม่เทศให้โยมฟังเลยท่านนิ่ง โปรดให้ท่านเทศให้โยมฟังด้วยเถิดบอกพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เทศ หมดเวลาบ่ายโมงไปก็แล้วสองโมงก็แล้วสามโมงก็แล้วสี่โมงก็แล้วไปถึงห้าโมงเย็นยังไม่จบอีกถึงหกโมงเย็นถึงจบ
โอ้ มาได้ไงเนี่ย
นี่เรียกว่าเทศมาราธอน
เออ
โยมบิดซ้ายบิดขวา
ขับรถมาเองใช่ไหมเนี่ยเออ
ไอคนที่มาด้วยเออดีนะเราได้ฟังธรรมวันนี้ได้ทำฟังธรรมอิ่มเอิบเลยแต่ลูกพี่
ยังไม่ได้เห็นรถใหม่เลย เออรถหนังอ๋อ อ๋อ
ลูกพี่คืออตุลอุบาสกเนี่ยนะ
ไล่ถ่ายทำนู่น
ไม่ชอบเลยพระอะไรพูดมากอย่าง กราบสามครั้งไปที่อื่น ไปที่อื่นเสร็จวันหลังไป ให้พระอานนท์เทศให้ฟังกราบ